สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาต่อกับโปรแกรม Fruity Loops เจ้าผลไม้วนสิบนะครับผม ในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึง สามส่วนใหญ่ๆนะครับผม หน้าต่าง Windows ก็ได้แก่ Step Sequencer นะครับผม Browser แล้วก็ Library นะครับผม ไม่ใช่ Library โทษโทษ Playlist Playlist นะครับผม ในส่วนของ Step Sequencer เนี่ยผมก็จะเจาะรายละเอียดมากขึ้นนะครับ มีอะไรบ้าง ในไฟเขียวๆนี่ก็คือ Mute Solo นะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนโน้ตให้ดูก่อนละกันเนาะ อ่ะ ตึชิตึชิ นะครับผม อย่างนี้ถ้าไฟเขียวขึ้นก็จะเล่นนะครับผม ถ้าเรา มันจะมีจะเห็นข้างบนตรงนี้จะมีคำอธิบายอยู่นะครับผม อ่า ถ้ามี mute หรือ solo mute ก็คือ อ่า มูเตะอะไรเงี้ยครับผม ก็คือทำให้มันเงียบ ตอนนี้จะเห็นว่าพอผมปิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะหายไป ครับผม เหมือนกันอันนี้ถ้าผมปิดตัวนี้ก็จะตัวตัวกระเดื่องก็จะหายไปนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็คือ channel panning นะครับผม เอ่อพอตรงนี้พูดถึง channel แล้วก็ก็จะเข้าใจแล้วนะครับผมว่า channel เนี่ย ก็คือไอ้แถวหนึ่งนี่เอง หนึ่งแถวด้วยกันหนึ่งหนึ่ง channel นะครับผมแนวนอนนะครับผมหนึ่งสองสามสี่นี่มีสี่ channel นั่นเองนะครับผม ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ คลิกขวา อ่า อ่า insert เข้าไปก็ได้นะครับผม โคลนก็ได้คำว่าโคลนก็ได้ โคลนก็จะมันก็จะ อ่าก๊อปตัวเดิมนะครับผม หรือว่าจะเอาใส่มาจากที่ผมจากคลิปที่แล้วก็ได้ก็คือดึงมาจากพวกนี้นะครับผม ดึงจากซ้ายก็ลากเข้ามาก็ได้นะครับผม ไม่เอาก็ remove ออกก็ได้ delete ออก อ่า ต่อไปก็เป็น pan นะครับผม ถัดจากจุดเขียวๆนี้ก็เป็น pan pan ก็คือ panning นะครับผม ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกระทะนะครับผม panning นี่ก็คืออ่าซ้ายขวานั่นเองนะครับผม อันนี้ถ้าฟังอาจจะฟังไม่ออก นะครับผม เพราะว่า อ่า ไม่แน่ใจว่าลำโพงแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ volume ก็เสียงดังเบานะครับผม อันนี้ทีนี้เนี่ยไอ้สามตัวนี้มันจะเป็นทั้ง channel ก็คือถ้าคุณปรับเนี่ยนะ ปรับปุ๊บ ปรับซ้ายปรับขวาปรับดังปรับเบานะครับ ถ้าปรับปรับให้มันดังก็ดัง นี่ก็ดังหมดเลย ปรับให้เบาก็เบาหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าหากเราอยากได้ ดังเบาไม่เท่ากันหมายความว่าสี่ตัวนี้สมมติมีสี่ ไอ้กระทืบสี่ครั้งเนี่ยไม่กระทืบกระเดื่องสี่ครั้งเนี่ยนะครับผม สามารถใส่ ตัวนี้เข้าไปได้ อันนี้จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยนะครับผม ตัวนี้เป็นเปียโนโล ถ้าจำได้จะเป็นตัวใส่โน้ตในคราวที่แล้วนะครับผม อันนี้ใส่มันต่ำก็ได้ใส่มันสูงก็ได้ เห็นไหมมันก็จะใส่ มันก็จะกลายเป็นเสียงอะไรไปไม่รู้ เพราะมันมีโน้ตเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ทางซ้ายเนี่ยก็เขาก็เป็นลูกเล่นของเขาเหมือนกันครับผม นี่ ก็จะมี pan pan ก็ซ้ายขวานะครับผม pan ก็ซ้ายขวาก็ใส่เข้าไปได้ ซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าเวลาเล่นก็จะออกซ้ายไปขวา ในกรณีที่แบบ เราอยากได้แบบ feel แบบ จากหูซ้ายไปหูขวาเหมือนรถวิ่งผ่านนะครับมิวอะไรเงี้ยใช้ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็ในกรณี ตัวนี้ก็จะมีตัวอื่นด้วย velocity อันนี้ก็คือถามว่ามันต่างกับตัวนี้ยังไง ก็คือตัวนี้มันจะปรับ ปรับเสียงดังเบาทั้ง channel นะครับผม แต่ขณะที่ไอตัว velocity นี่มันจะปรับได้ทีละโน้ตเลย ลองเล่นดู ก็จะเห็นเบาลงนะครับ อ่า อ่า ประมาณนั้นนะครับผม ไอ้ที่เหลือก็ลองได้หมดนะครับ release อะไรแต่แต่จริงๆรู้สึกปรับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ mod x mod y file pitch file pitch เอ่อ file pitch นี่ก็คือ อ่า ตัว pitch pitch นี่เป็นตัวปรับ เอ่อเขาเรียกอะไร scale frequency เอาง่ายๆก็คือปรับสูงปรับปรับปรับต่ำครับ เสียงสูงเสียงต่ำ อย่าง อ่า เอา channel อื่นดีกว่า อ่าอย่างเสียง hi hat นะครับผม อันนี้ผม อันนี้ผม mute ตัวนี้ไว้เนาะ ถ้าเปิดก็จะได้ยินเสียงแค่เสียง clap กับเสียง hi hat นะครับผม ทีนี้ถ้าผมจิ้มตรงนี้จึ๊บ อ่า แล้วก็ใส่ pitch เข้าไปนะครับผม อ่า ถ้าไปข้างล่างไปข้างบน อ่า ปิด ปิดตัวนี้แล้วกัน อ่า จะเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเสียงต่ำแล้วก็ขึ้นไปสูง ก็คือตัว pitch นั่นเอง เหมือน เหมือนกันดัน ดันสายกีตาร์ครับ ถ้าเล่นกีตาร์แล้วดีดธรรมดา แล้วถ้าเราไปดันสายมันขึ้นก็จะเสียงสูงขึ้น ถึงดัน อ่า อะไร เป็นเทคนิคการเล่นอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าในตัวโปรแกรมเขาจะใช้คำสั่ง pitch นั่นเอง ก็ลองได้ครับ พวกนี้ลองได้หมดเลย ก็ ไม่เสียหายอะไร อันนี้ก็ คิดว่าน่าจะ เกือบจะหมดแล้วนะครับผม ของในส่วนของ Step Sequencer ลูกเล่นเขา จิ้มเพิ่มก็จิ้มบวกเข้าไปนะครับผม อ่าใช่ อันนี้ก็ ใน pattern เนี่ยสามารถใส่สีได้ด้วย นะจะเห็นตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย หรือถ้าเราไม่ตั้งตั้งชื่อก็ได้ อ่า ตั้งผมตั้งอะไรหนึ่งสองสาม ล็อกแบบง่ายมาก สิ้นคิดสุดๆ อ่า แล้วก็ใส่สีก็ได้ ใส่สี มีสีให้เลือก สีส้ม อ่า อ่า อ้าว โอเค เรียบร้อย อ้าว หาย อ๋อ อ่า โอเค ใส่สีชมพู หนึ่งสองสาม อ่า โอเค ต้อง enter นะครับผม อ่า ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ สีชมพู หนึ่งสองสาม แล้วเราไปจิ้มใส่ตรงนี้มันก็จะ ก็จะเห็นเองว่าเป็นยังไง จึ้ง เห็นไหมเป็นสีชมพูครับ อ่าเป็นสีชมพูขึ้น ในนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับผม ตัว track เองก็เปลี่ยนได้ตัว track นี่ก็คลิกขวาแล้วก็ rename recolor ได้เหมือนกันเปลี่ยนสีก็ได้เหมือนกัน สีเราจะเปลี่ยนเป็นสี สีแดง enter ไป เพราะฉะนั้นทุกทุก คือพออยู่ในอ่า อยู่ใน channel ถ้าอยู่ใน track ของ track หนึ่งก็จะเป็น จะจะเห็นว่าตัวข้างบนเนี่ยเป็นสีชมพู จาก อ่าจาก step frequency นะครับผมแล้วก็ ตัว ข้างล่างนี่จะเป็นสีแดงนะ ถ้า track นี้เป็นสีเขียวลองผมลองเปลี่ยนเป็นสีเขียว enter ไปฮะ ก็คือทำให้เราดูง่ายขึ้นถ้าเราทำไม่เยอะแล้วก็เอ้ยงงว่าเอ๊ะสีอะไรเป็นเป็นของอะไรนะอะไรเงี้ยถ้าเราแยกนะครับผมแยกกลองแยกกีตาร์แยกเบสแยกอะไรหรือว่าแยกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมก็สามารถใช้ลูกเล่นตัวนี้ได้ ข้างบนนี้ก็เล่นได้หมดครับในส่วนของ อ่า playlist playlist ที่สำคัญนะครับผมที่ที่อยากแนะนำ ก็คืออ่าแม่เหล็กนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับผม อย่างปกติถ้าคุณติ๊กที่ main เนี่ยเวลามันขยับเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันไป มันก็จะไปล็อกกับตัวช่อง channel มัน นะครับผม แต่ถ้าหาก คุณเปลี่ยนคำสั่งได้ เอาแค่หนึ่งในสี่อะไรอย่างนี้ครับผมก็จะเลื่อนได้ละเอียดขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะไม่เกาะกันนี่แหละ ก็จะใช้ในกรณีที่คุณไปดึงไฟล์เสียงมาแล้วก็ เสียงร้องหรือเสียงอะไรแล้วมันไม่ลงกับจังหวะเงี้ยแล้วคุณต้องการความละเอียดสูงคุณก็ต้องอเปลี่ยนตัวแม่เหล็กเนี่ยนะครับผมเป็น เป็นแบบละเอียดสูงขึ้นนะครับผม ก็ลองดูได้ไม่เป็นไร ครับผม ในส่วนของอ ตัว browse นะครับผมตัวซ้ายนี้นะครับผม ปกติถ้าเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เวลาปิดก็จิ้มนี่ก็ได้ ครับผมถ้าถ้าเราจิ้มตัวนี้มันจะกลับไปหมดเลย แต่ถ้าเราเปิดเยอะๆบางทีเอ๊ะงงอันนี้ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยก็จิ้มตรงนี้ก็ได้ตึ๊บผมก็กลับไปหมดเลยเก็บเก็บคืนหมดเลยเป็นหน้าตาเบื้องต้นนะครับผม หลักก็อยู่ในแพดนะครับผม ที่จะแนะนำลูกเล่นของเขาในโปรแกรมนี้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมคือตรง Legacy ครับผมจะเห็นว่ามีตัวเครื่องเล่นอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ Sim Syn นี่ตรงนี้นะครับ Sim Syn เป็น default ของโปรแกรมอยู่แล้วเขาให้มาอยู่แล้วนะครับผม ก็จะมีเอฟเฟกต์เนี่ยสนุกสนุกเนี่ย อะไรประมาณนี้แบบเสียงหลอกเด็กนะครับเออ จริงๆก็ไม่หลอกจริงๆโปรแกรมนี้ก็พวกอะไรนะ jingle หรือ spot วิทยุก็ใช้กันนะครับ ผมก็เคยได้ยินอยู่ อ่ามีต่างมีเอฟเฟกต์ต่างๆมีแบบสำเร็จด้วยก็มี อะไรอย่างนี้นะครับผม มันมันมันน่าเล่นน่ะคือถ้าถ้าว่างก็หาหาเล่นหาจิ้มเล่นๆดูก็ได้ครับก็เพลิน เล่นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะถ้าถ้าถ้าชอบนะครับผม อ่า แล้วก็ในส่วนของ บางตัวที่เขาแล้วผมเปิดแล้วมันไม่มีเสียงนะครับผม อย่างนี้ตรงโหมดกีตาร์เนี่ย เบสเนี่ย คุณจะเห็นว่าเนี่ยถ้าจิ้มไปมันจะไม่มีเสียง แต่จริงๆมันมีเสียงก็คือเพิ่นว่ามันไม่ได้เป็น default มาให้ว่าจิ้มแล้วออกเสียงเลยเพราะมันไม่ใช่ไฟล์เสียงนะครับผม แล้วเราก็ต้องอ่า ลากเข้ามาในนี้ ปุ๊บมันก็จะขึ้น มันเป็น sampler นะครับผม sampler คืออะไร sampler ก็ประมาณว่าตามที่ผมเข้าใจนะก็คือว่าเป็น เป็นเสียงเสียงแซมนะครับเสียงเสียงสังเคราะห์ขึ้นมาซึ่งบางทีก็เป็นแบบ อัดมาจากเครื่องดนตรีจริงๆแล้วก็บันทึกมาแล้วก็พอคุณมาเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็ สังสังเคราะห์หรือว่าประมวลผลตามที่คุณเขียนโปรแกรมไว้นะครับผม คุณเขียนโน้ตอะไรเข้าไปเขาจะเล่นตามนั้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยถ้าจิ้มก็จะได้ยินเสียงเบสนี่เป็นเสียงเบส ครับผม ตรงนี้ถ้าจิ้มไปมันก็จะ มันจะไม่ออกเห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณใส่เป็นโน้ตเนี่ยเขาจะออก ตรง piano roll เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ออกก็เนี่ยเพิ่นว่าตัวเบสมันจะอยู่เสียงต่ำๆถ้าจิ้มข้างบนจะไม่ออกเห็นไหม ต้องจิ้มข้างล่างหน่อย เขาแล้วแต่โปรแกรมเขาเซตมา อ่าเวลาอันนี้เวลาเวลาเราเล่นก็กด play ก็จะขึ้น ประมาณนี้นะครับผม คลิกคลิกขวา ก็ได้แล้วก็ send to piano roll ก็ได้จะขึ้นมาเป็นโน้ตอะไรบ้างนะครับผม ไม่เป็นเขียวๆแล้วคราวนี้เป็นเขียวๆละ อ่าประมาณนี้ อันนี้ก็จะใส่ได้ละ โอเคผมก็เก็บกลับขึ้นไป แล้วตรงนี้ก็คิดว่าครอบคลุมเกือบหมดแล้วจริงๆก็ไม่หมดนะยังมีอย่างอื่นอยู่แต่ว่าคงต้องไว้ใน part หน้าแล้วกัน อาจจะเสริมอีกครั้งหนึ่งก็คือข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้ก็คืออันเดียวกับวิวนี่แหละ แต่อันสำคัญสำคัญก็คือ นี่ อ่านี่คือ playlist อันนี้ก็คือ step sequencer ครับ อันนี้ก็อ่า piano roll นี่ก็ browser อ่าเปิดก็กลับมาหมดอ่านะครับผม อ่าตัวขวาสุดนี้อันนี้ก็คือสำคัญที่ใช้สำหรับอ่า mixer นะครับผม mixer นี่ก็เป็นอ่ากินกับเหล้าไม่ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่ไม่ใช่ mixer นี่ก็ คือปรับ อ่า channel ใคร channel มันนะครับผม ในส่วนของนี้ก็อ่า ลองใส่ให้ดูเลยดีไหมเนี่ยลองลอง play ดู อ่า อ่าโอเคมาต่อกันนะครับ เมื่อกี้เพิ่นว่า มีโทรศัพท์เข้ามา อ่าโอเคในส่วนของข้างบนนี้เมื่อกี้ที่เสริมไปก็มิกเซอร์นะครับผมอ่า แล้วก็ตัว ตัวอ่า channel พวกนี้เราจิ้มเข้าไปได้เหมือนกันนะครับผม จิ้มเข้าไปแล้วข้างในก็จะมีให้ปรับเล่นก็ลองได้ครับผมปรับ อ่า pitch นะครับผมปรับอะไรพวกนี้ลองลองลองเล่นดูก็ได้ แล้วถ้าจิ้มตรงเสียงนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับผม ปรับ pan ปรับ volume ปรับทีละชิ้นข้างในนี้ก็ได้นะครับผมอยากอยากลองปรับอะไรเล่นได้เลยเต็มที่นะครับผม เพราะยังไงก็พอเปิดใหม่ก็หายหมดนะครับผม ถ้าเรา new program นะครับผม new file แล้วก็อันนี้คือมิกเซอร์นั่นเองนะครับผมมิกเซอร์ ที่ที่ว่าเมื่อกี้ที่เอาไปใส่ที่ไม่ได้ใส่เหล้านะนี่คือที่เอาไปใช้ ตรงนี้ก็ สามารถเราจะลิงก์มาได้ไหม ก็คือได้นะครับผมถ้าตอนนี้ถ้าเราเล่นเนี่ย ก็จะเป็นอ่า อ่า ก็จะเห็นนะครับว่ามัน มันมันเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมก็คืออันแรกเนี่ยก็คือ อันหนึ่งคลิกนะครับผม สองเป็น clap นะครับผมตรงนี้เราก็ปรับปรับได้ปรับเสียงดังเบาในนี้ก็ได้นะครับผม คือไม่จำเป็นต้องปรับที่นี่ที่เดียวปรับที่นี่ก็ได้มิกเซอร์ก็ได้นะครับผม อ่า จริงๆก็เล่นได้เยอะแต่กรณีที่ที่มันไม่มานะครับกรณีที่มันไม่ ไม่ลิงก์มาเราสามารถใส่เข้าไปได้ นะครับผม อย่างเช่นสมมติผมเอาสักอย่างอ่าเอาอะไรดี เอาเสียงปืนนะเสียงปืนอ่ะโอเคสมมติเสียงปืนเนี่ย เห็นไหมครับว่าตอนนี้เสียงปืนมันไม่มันไม่เข้ามาในนี้เพราะว่าผมใส่ทีหลังมิกเซอร์นะครับผม จริงๆมันไม่ขึ้นเห็นขึ้นแค่สี่ตัวจริงๆตรงนี้มันน่าจะขึ้นเสียงปืนใช่ไหมครับแต่มันไม่ขึ้นก็ นั่นแหละคลิกขวานะครับผมแล้วก็ link selected channel นะครับผมก็คือ เราก็ต้องไปคลิกที่ตัวมันก่อนอ่าตอนนี้เราเลือก channel ปืนแล้วนะอ่าเราก็คลิกคลิกขวา แล้วก็ลิงก์ลิงก์ไปที่ to this track นะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นขึ้นชื่อของของ channel นี้นะครับผม อ่าเสียงปืนนะครับผม ประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็ผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะหมดเท่าที่ผมใช้แล้วนะ แล้วอันอื่นเล็กๆน้อยๆก็ ก็ไปลองเล่นในเองน่าจะได้นะครับผม โอเคในส่วนของคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้แล้วกันแล้วก็ในคราวหน้าผมจะ เพิ่มส่วนส่วนของการดึง วี เอส ที ข้างนอกเข้ามานะครับผม คิดว่าอันนั้นน่าจะจบแล้วนะเพราะว่าพื้นฐานมันก็ แค่นี้ก็ผมว่า ทำ คือถ้าถ้าเล่นเยอะๆเนี่ย สามารถทำสปอตวิทยุอะไรเองได้ละนะครับผม โอเคยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ